ใช่
สวัสดีครับพี่น้องยามเช้าๆ นี่ไง
เดี๋ยวจะมาดูหรือยัง
อืม
ผมก็มา
สมพักนัมเบอร์วัน
โอ้ยเฮาคัน
เป็นไงฮะ
มีแต่สิได้ไปซื้อมาให้เฮาคันใหม่เหรอ แม่นบ่เฮ้ย
อุ้ยอร่อยมากเลยส้มผัก
นั่นล่ะมึงหมูมึงเก่งบ่หมูมึง
อืม
โอ้กูปวดแขน
ป่นปลาทู
เอาก็
มา
ฝีมือผู้ใดนี่
แม่
ปลา แซ่บอยู่เนาะ เมื่อวานได้กินหนูทอดปลาส้มด้วยนะใครเอาปลาส้มมาให้
บอสซื้อ
ฮะ
ปลาส้มบอส
เอาปลาส้มบอสเหรอบอสซื้อมาหรือว่าแฟนคลับมาให้ ขำแล้ว
กินได้ไหม
พี่กระชัยเอานี่ไป
กินได้
ให้ซอใช่ไหม
กินไม่ได้เดี๋ยวไปทำอื่นให้
ไอ้ปลาร้าอะไรอะ
อืม
กินได้
ซอว่า
เพราะว่า
เธอทอดผิดหรือเปล่า
อยู่บ้านก็ซื้อให้กิน
มัน
เพราะกลัวหนูเอา
อะไรนะ
ต้องกินได้เนาะกินด้วยกันเนี่ยแหละ
ปลาร้ามาทอด
เอาถ้วยมาตัก
กินได้
แล้วก็
จำ
เราก็ไม่รู้เนาะอันไหนปลาร้าอันไหนปลาส้มเนาะ
ถ้วยน้อยมาตัก
อืม
แล้วพี่ก็จำ
นี่
โอ้แสบบ่ตัวแนวเลยว่ะเออ
ถ้วย
กินกิน
อืม
กินยังไงเนี่ย แล้วจัง
ไม่ถนัด
มันสิกินอ่าง FC แบบซุมื้อซุมื้อ มาเด้อไผสิกินข้าว ต้มปลาซอ ใส่ได้บ่เคยสมผัก
อร่อยเลยแหละ
กูบ่เฮ็ดคันคือจังตลาดเด้อะ ไม่มีท้องเสีย
คุณเพชร ขอจานใบหนึ่ง อืม
ผักน้อย <coughs> เมื่อวานของตัวเองอ่ะ9ของอาจารย์5แต่ของอาจารย์ไม่เต็มนะ
อืม
เรากินข้าวเย็นก็ซอยกันกัน
ผมก็พยายามถ่ายเมื่อวานอาจารย์อำนวยกดให้แล้ว
อืม
S เขียวมาแล้ว
เหรออืม
จริงๆมันได้ตั้งนานได้เป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่า มันไม่ได้กด
อืมเอาเนี่ย กินเป็นไหมแบบเนี้ย
โอ้ยเป็น ของโปรดแล้วอะไม่ได้อันนั้นไหม
หยัง
ปลาส้มเมื่อวานโอ้เมื่อวานทอดปลาส้มกัน
ข้าวมีสองกล่องได้เฮ้ย
เอา
ยกเข้าไปเพิ่นนะ กินนี่แหละมันเหนียว แล้วมันข้างปลา
จงเอาเองเด้อเขา
จ้า
จงมาให้นะ
อืม
ก่อยมือข่อยมัน
ข้าวมันเหนียวต้องกินติมนี่ก่อน
ข้าวมันเละ
มันเหนียว
อันนี้เป็นคือ
เธอสิ
อืม
เตรียมสติในเรื่องต้มปลาดุกไว้
มันสิแห้ง
อร่อย สมประคอสมพัก
อืม
แกงก็นอนสม
เมื่อวานนี้ ไม่ถึงเป้าเลย
เมื่อวานได้กี่คลิปคุณพ่อ
24
อ้า ไม่ได้ไปนั่นเหรอเมื่อวานได้ไปถ่ายคลิปที่เขาซ้อมปะ
ตอนไหน
ตอนกลางคืน
อยู่ไม่ไหว
กลับก่อน
กับ4 ทุ่มกับ5 ทุ่ม
เหรอ
กลับแล้วเขายังไม่ซ้อม
ก็เอารถตู้ไปจอดข้างเวทีเลย นอนในรถตู้เลย
ไม่ได้หลับอีก
อืมปิดรถตู้มันก็ไม่ดังอยู่มั้ง อืมทนแซ่บ
ได้ปะเผ็ดเด้กินได้ปะ
ได้ได้
กินเผ็ดได้ซุ่มนี่
ไม่ดังต้องไปอยู่หลังเวที อยู่ข้างหน้า ตัดกระหน่ำ
เมื่อคืนหนูว่ากลับลำบากแฟนไม่ให้กลับจะกลับมาอาบน้ำก็ไม่ให้กลับ
กูป้าเหรอ
ว้าว
เสียบู้
ไม่ค่ะ อันนี้แหม เจ๋งเป้ง
อย่าบอกนะเจ๋งเป้ง
อืม
ยังไม่ตื่นเลยนอนอยู่ห้อง
ฮะ
นอนอยู่ห้องยังไม่ตื่นเลย
โอ้ยเขาไม่นอนกับพ่อเหรอ
อืม
โอ้พ่อลูกคุณนี้ดูแลลูกดูแลแฟนหนูดีดีนะ
ก็แล้วแต่
เออเออเออ
<laughs> พี่น้องก็เลยสิเสือ
เออเออเดี๋ยวก็ดราม่าอีก
<laughs> ไม่มีดราม่าดราแตกหรอก
อืมอุ้ย <laughs> น้องน่ารักมากเนาะ
อืม
แล้วเวลาน้องขึ้นเวทีอ่ะ นางเต้นแล้วนางก็ยิ้มสวยนางเต้นเต็มที่อ่ะชอบตรงนี้แหละ ว่านางถูกฝึกมาให้การเต้นเต็มที่
เขาผ่านวงใหญ่มา
ใช่
ระเบียบเนาะ
อืม แดนเซอร์ระเบียบนะยิ้มทุกคน
อืม แถวหน้า
เต้นเต็มทุกคน
แม่บ่ได้ไปเด้อมันเมื่อยมาเวลาสิไปเบิ่ง
หนูไปดูระเบียบหนูไม่เคยไปดูศิลปินเลยหนูชอบแดนเซอร์หนูว่ามันเต้นสนุกเต้นแบบเต็มที่จ้ะ
อืม เห็นปลาหลัดเสียว
เสียวกลาง
อืม กูบอกว่าอย่าฟ้าวกินคอยกินข้าว เฮ็ดเพิงพุงใส่แล้ว
อืม
กลางห้าข้อ
บ่
อืม
อร่อยนะคุณพีทกินแบบบ้านๆเนี่ย
นี่แหละแซ่บ บ้านหนูนะมีหนูกินปลาร้าเป็นคนเดียวเอง
ปลาร้าไม่สอนแล้วเนี่ย ต้มปลา
ยินดีแฟนคลับต้อนรับพ่อกานต์ชัยที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ใช่ไหม
อืม สิ่งของพ่อต้องไปแล้วนี่ วันหนึ่งหนูว่าถ้าเกิดพ่ออยู่ญี่ปุ่นได้เกิน30คลิปอะ
โอ้
โหลดไม่ได้
ไปฮ่องกงก็พูดอย่างนี้แหละ
เอา ไปเจอเน็ตแต่ทีนี้เรารู้แล้วว่าอันนี้ใช้เน็ตเยอะถึงเวลาซื้อแบบเหมาๆไปเลย1,000
โหลดยาก
กว่าบาทอย่างเงี้ย
ใช่
ทีเดียวจบ
เขาบอกให้เปิดรูมมิ่งอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
โรมมิ่ง
ไม่อย่างนั้นน่ะถ้าสมมติว่าบางทีพ่อลืมใช่ไหม
อืม
แล้วพ่อไปกดรับสายอย่างเงี้ยเพื่อเคอรี่ขนส่งมาอย่างเงี้ย
ไม่เขาบอก แค่โทรเข้าก็เสียตังค์แล้ว
เอาอย่างนี้ ให้พ่ออยู่บ้านเนี่ยแหละดีแล้ว เดี๋ยวจะไม่มีใครถ่ายหลานไปโรงเรียน
อืม
เราเป็นพ่อบ้านนี่แหละพ่อบ้านเฉิน
แต่ญี่ปุ่นมีไอ้นี่ทุกโรงแรมนะมี Wi-Fi ให้นะ แต่ต้องอัพกลางคืน ไม่เหลือ ผิดวิถีเรา
ใช่ของเรามันต้องเรียว
ใช่ไง
ถ้านี่ไปเที่ยวนี้ให้เปิดไอ้นี่ไปเลยนะเนี่ย ยอมค่าใช้จ่ายสูงเปิดโรมมิ่งแต่ว่าเน็ตมัน ได้หนักไงแต่คุณก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้เนาะ
ไปกี่วันให้อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ
พ่อก็บินไปพร้อมหนูไปล่ะตามไปทีหลัง
อืมอืม ก็ไปกรุงเทพ
หลอกกันไป
เอาเชื่อ
หลอกกันไป
ก็ไปเดินสายไง
อืม
หลอกกันไป
เสี่ยงอะไรอ่ะ
ดูครับ
ก็ไปเดินสายกับ
มันบอกว่าเสร็จแล้ว
ไปถ่าย
ติดติดติด
คลิป
พ่อก็ไปสักวันที่7ใช่ไหม7แล้วอยู่งานกรุงเทพเสร็จแล้ววันที่7เราก็บินไปญี่ปุ่นไปเซอร์ไพรส์
อืม
มากินข้าว
อืมเจอภัยวะ
มาเพิ่ง
ไปเซอร์ไพรส์น้อง
ไปเซอร์ไพรส์ใครอ่ะ
เซอร์ไพรส์ออไง
อืม
ที่ญี่ปุ่น
กลัวตม
อืม คนละแบบจ้ะ
หืม
คนละแบบกับฮ่องกงเลย
จริงเหรอ
ญี่ปุ่นเขาง่าย
ใช่
ง่ายไหมญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมีแต่พูดภาษาไทย
ญี่ปุ่นง่ายกว่า
ญี่ปุ่นเขาพูดภาษาไทยเลยตมอ่ะเจ้าหน้าที่อ่ะคนไทยมานี่คนไทยมานี่เขาจะตะโกนเรียกเราเลย
ใช่
เหรอ
อืม
มันคือดีแท้
เขารู้อยู่แล้วว่าคนไทยไปใช้เงินเยอะ
เออ
คือญี่ปุ่นน่ะ ค่าเงินเขาถูกกว่าเราแต่ทีเนี้ยถ้าคนไทยทำไมไปฮ่องกงแล้วโดนตมเรียกเยอะคือคนไทยเราอะไปทำงานที่ฮ่องกงไปหนีเยอะแต่คนไทยน้อยมากที่ไปทำงานญี่ปุ่น
อืม อืม
ใช่
เพราะคนไทยส่วนมากจะไปทำงานที่ฮ่องกงไงพ่อ
คุณเพิ่งต้องไปเอาจานกับสอนมาเลย
โอ้นี่ไงหนูช้อน
จับบ่มีสดเลย
ช้อนหนึ่ง
อันนี้ก็ได้
แต่ว่าจานไม่มี
อุ้ยใครส้มผักเนาะ
อืม
แม่
ใครอะ
อร่อย
ใครจะทำไม่มีแม่ครัวคนเดียว
อืม ป๊าดแซ่บเนาะ ถ้าแม่แต่งงานไปนี่ใครจะทำกับข้าวให้กินนะ
แป้งใดบ่มีผู้เบา
หืม บ่แน่ได้แหละเนาะ
อืม
พอซิมี
ภาษากูรักมีคือหมู่บ่เฮ้ย
อืม
แม่นบ่
เพื่อสิมีหนุ่มๆประเทศนอกมาจีบเห็นใน
อื
อ่า
คลิปนี่เนาะ
ม
ติดต่อยายบูดให้หน่อยพุ่นน่ะโอ้ตาย
อืมเดี๋ยวเขาก็ติดต่อผ่
เอากูไปเฮ็ดข้าวเด้อ
อืม
านช่องพ่อกานต์ชัยมาแล้ว
อืม
เดบุตเขามีแฟนอยู่บอ
แต่ว่า
อืม
คนรู้จักแม่หลายๆ
อืม
เขาเห็นในคลิป
แม้ถ้าเกิดมีผู้ชายต่างชาติมาจีบเอาไหมเนี่ย
อืม
เออคือ
จะเหลือแล้ว
เอาบอ
เอาถือเอา
จะสร้างเนาะ
ถือนี่คือเอา
ตอบแทนแล้วอาจารย์เอ้ย
อืม
อาจารย์บอกให้เบิ่งดูแลพระเยซูยามพระเยซูไปจีบสาว
พอกันคลิปหน่อยครับพี่น้องครับสวัสดีครับ